สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ และก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูอภินันท์นะครับนำหนังสือเล่มใหม่มาเสนอแก่ท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Access 2 นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.2 ของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับที่ใช้กันทั่วประเทศ หน้าตาหนังสือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตามภาพนะครับ เขียนว่า Access 2 หรือ Access 2 นะครับ ซึ่งเป็นรูปภาพมีเด็กอยู่ 3 คนอย่างนี้นะครับนะแล้วก็เล่มสีเขียวๆ นี่คือ Access 2 นะครับ หรือว่า Access 2 สำหรับนักเรียนชั้นม.2 ก็ขอขอบคุณสำนักพิมพ์นะครับ อักษรเจริญทัศน์นะครับนะที่ ประดิษฐ์หนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับผม หน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ ถือว่าเป็นหน้าหนึ่ง หน้าแนะนำก็แล้วกันนะครับนะคุณครูยังไม่เข้าในเนื้อหารายละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มาดู คำแปลชื่อหนังสือกันนะครับนะว่า ACCESS เนี่ยว่า XS เนี่ยแปลว่าอะไรกันนะครับผม นี่คือหน้าตาของหนังสือนะครับ ให้เห็นชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ Access 2 นะครับ Student Book ก็คือหนังสือตำราเรียนสำหรับนักเรียนนั่นเองนะครับ ของสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะครับคุณครูก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม Access นะครับ ACCESS นะครับอ่านว่า XS นะครับ นี่คือคำอ่านนะ ซึ่งเป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยานะครับ เป็นคำนามนะครับ ในที่นี้คุณครูนำเอามาแปลให้เฉพาะที่เป็นคำนามนะครับ ข้อที่1นะครับ นั่นก็หมายความว่าแปลว่า the means ก็คือมีความหมายนะครับ or หรือ opportunity หมายถึงโอกาสนะครับ to ในเพื่อที่จะ approach แปลว่าเข้าถึงนะครับ or แปลว่าหรือ enter แปลว่าเข้าไปข้างใน เข้าไปสู่ข้างใน a place สถานที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นความหมายข้อที่ 1 ก็แปลว่านะครับ หมายถึงโอกาสในการเข้าถึง หรือเข้าไปยังสถานที่นะครับ เช่นประโยคว่าประโยคนี้นะครับ The stair give access to the top floor. The stair นะครับก็คือ staircase นะครับก็คือบันไดนั่นเอง give ให้นะครับ access ก็คือให้การเข้าถึง เพราะฉะนั้น access แปลว่าการเข้าถึงนะครับ การเข้าถึงในที่นี้คือเป็นทางเข้านะครับ เป็นถนนหนทางเข้าไปสู่ the top floor นะครับ ชั้นบนสุด นะครับ ข้อที่ 2 หมายถึง the right R I G H T นะครับ ไม่ได้แปลว่าขวามือ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าถูกต้องนะครับ แต่แปลว่าสิทธินะครับ the right ในที่นี้ สิทธิ or หรือ opportunity หมายถึงโอกาส to ในเพื่อที่จะ use ใช้ or หรือ benefit เพื่อเก็บผลประโยชน์ from จาก something สิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือคุณครูแปลให้ว่าสิทธิหรือโอกาสในการใช้หรือได้ประโยชน์นะครับ จากบางสิ่งบางอย่าง เช่นประโยคว่า Do you have access to a computer? นะครับ เพราะฉะนั้น access ตัวนี้นะครับ แปลว่าคุณได้มีการเข้าถึงนะครับ access แปลว่าเข้าถึง วงเล็บหมายถึงปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นความหมายที่เป็นคำนามนะครับของคำว่า Access 2 อย่างคือเป็นชื่อของหนังสือเล่มนี้นั่นก็หมายความว่าเป็นภาษาไทยสั้นๆก็คือหนทางเข้าไปสู่ นะครับหรือแนวทางในการปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นหนังสือชื่อว่า Access ก็คือหนังสือที่หมายถึงเป็นถนนหนทางที่เข้าไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นนักเรียน อ่านหนังสือเล่มนี้เรียนหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกับการเดินทางเพื่อไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสาระในหนังสือเล่มนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับ หน้านี้หน้าที่1ก็เป็นการแนะนำนะครับผมชื่อหนังสือซึ่งเป็น Access 2 นะครับคุณครูอภินันท์ก็ได้ทำ Access 1 แล้วก็ Access 2 พร้อมทั้ง Access 3 Access 3 นั้นเป็นหนังสือที่คุณครูอภินันท์ทำเป็นเล่มแรกเลยนะครับในช่อง krunan Channel เพราะตอนนั้นคุณครู เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับที่ใช้หนังสือ Access 3 สอน ก็เลยนำมาทำเป็นช่อง YouTube นะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับนะก็สอนจบแล้วทั้งเล่มนะครับ ประมาณ100กว่าหน้าเพราะฉะนั้นขอเรียนหรือขอบอกกล่าวให้กับลูกๆนักเรียนทั่วประเทศนะครับที่ใช้หนังสือ Access เมื่อต้องการเข้ามาหาในช่อง Krunan Channel นะครับโดยเฉพาะ Access 3 นักเรียนก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ของช่องนะครับโดยพิมพ์คำว่า Access 3 นะครับนะก็คือชื่อหนังสือ Access เล่มที่ 3สำหรับม.3 คุณครูก็จะทำคลิปไว้นะครับคลิปละ1หน้าตั้งแต่หน้า1จนถึงหน้าที่100กว่านะครับจนจบเล่มได้เลย เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับเล่มนี้เป็นเล่มที่2นะครับกับเล่มที่1คือ Access 1 คุณครูอภินันท์ก็จะทยอยทำลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นม.1 และม.2 ก็ รอคอยนะครับนะติดตามผลงานที่คุณครูจะนำมาช่วยแนะนำสอนให้กับนักเรียนนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูอภินันท์ก็ ขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมและก็นักเรียนทั่วประเทศนะครับที่ให้ความสนใจในช่องของครูนัน ที่ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เข้ามากด Subscribe ตอนนี้ก็ 6,000 กว่าคนแล้วนะครับผม วันนี้นะครับคุณครูอภินันท์ก็ขอจบนะครับการแนะนำชื่อหนังสือนะครับ Access 2 นะครับวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.2 ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับแล้วเจอกันในเนื้อหาสาระนะครับผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.